สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับ ราคาย่อมเยา อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือ Royal Crown Black Coffee นะครับ Royal Crown Black Coffee เป็นกาแฟดำที่สกัดเอารสขมออกไปแล้วนะครับ เป็น Instant Coffee นะครับ เป็นกาแฟปรุงรสแล้ว อ่าเป็นกาแฟที่อ่ามี ความเป็นรสชาติของความกาแฟและ สารสำคัญของกาแฟอยู่ครบนะครับ แต่ ท่านที่ชอบกาแฟรสขมผิดหวังนะครับ เพราะว่า กาแฟนี้ได้สกัดนะครับ เอารสขมออกไปแล้วนะครับ เหลือแต่ สารสำคัญของกาแฟนะครับ ก็กาแฟนี้นะครับ ยังคงคุณค่าของความเป็นกาแฟครบทุกประการนะครับ แต่ว่าเราเอาใจ คนที่ไม่ชอบรสขมนะครับ จึงได้สกัดเอารสขมออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแต่รสชาติและคุณค่าของความเป็นกาแฟ ท่านท่านที่รู้สึกไม่กระปี้กระเป๋านะครับ และก็อยากจะทานกาแฟแต่ว่ามีปัจจัยบางอย่าง เช่น ทานน้ำตาลไม่ได้ หรือทานครีมเทียมไม่ได้นะครับ ครีมเทียมทำจากไขมันทรานซึ่งเป็นไขมันจากอุตสาหกรรม เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ ถ้าท่านรักสุขภาพที่แท้จริง ท่านต้อง หลีกเลี่ยงการทานไขมันทรานนะครับ กาแฟนี้เป็นกาแฟล้วนๆไม่มีน้ำตาลและไม่มีไขมันทรานนะครับ ตอนนี้เริ่มติดเทรนด์มากๆเลยนะครับ ลูกค้าผมหลายคนเริ่มชื่นชอบกาแฟนี้ อย่างมากเลยนะครับ เพราะว่า ทานแล้ว รู้สึกกระปี้กระเป๋านะครับ ไม่ ไม่เฉื่อยชานะครับ แล้วก็ รู้สึกความอยากของกาแฟนี่หายไปเลย เพราะว่าเราได้ทานกาแฟไปแล้วนะครับ เป็นกาแฟดำกาแฟเพื่อสุขภาพ ราคาไม่แพงเลยนะครับ ราคาเพียง หนึ่งห่อ ร้อยสี่สิบบาทไม่รวมค่าส่งครับ แต่ถ้าหาก เพื่อนๆนะครับ สั่งนะครับ เพื่อนๆสั่งสิบห่อครับ สั่งสิบห่อส่งฟรีนะครับสิบห่อก็พันสี่ห้าสิบนะครับ หนึ่งห่อบรรจุสามสิบซองนะครับหนึ่งห่อบรรจุสามสิบซอง สิบห่อพันสี่ส่งฟรีครับส่งฟรีส่งฟรีทั่วไทยครับส่งฟรีทั่วไทย สั่งเลยครับสั่งเลย นะครับสั่งเลยนะครับ วิธีการสั่งก็คือถ้าท่านเห็นทางช่องทาง Facebook นะครับ ท่านก็ติดต่อมาทาง Message นะครับ Messenger นะครับ ติดต่อช่องทางนั้นสำหรับท่านที่เห็นในช่องทางของ YouTube นะครับ อ่าก็ ให้ท่าน ลงในข้อความไว้ในช่องข้อข้อความเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปนะครับหรือนะครับ ท่าน เมมเอาเบอร์โทรที่อยู่ในช่อง YouTube ไว้นะครับแล้วก็ รวมกันนะครับเมมไปโทรศัพท์แล้วก็ไลน์จะเด้งขึ้นนะครับรอไลน์เด้งขึ้นแต่อย่าโทรมานะครับเพราะว่าไม่สะดวกที่จะรับสายนะครับ ใช้วิธีการสื่อสารผ่านไลน์นะครับผ่าน Messenger นะครับแล้วก็ผ่าน ช่องทางข้อความต่างๆนะครับ ไม่ยากนะครับโทรไม่ยากแต่ว่า ถ้าท่านเม้มลงไปในโทรศัพท์ของท่านไลน์ก็จะเด้งขึ้นไปนะครับก็ จะสามารถที่ ก็จะสามารถที่จะ ติดต่อทางแอดมินได้นะครับแอดมินก็จะบริการให้นะครับหนึ่งซองก็ส่งนะครับแต่ว่ามันมีค่าส่งครั้งละห้าสิบบาท แต่ถ้าหากว่าท่านสั่งนะครับสิบห่อนะครับสิบห่อคือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทส่งฟรีครับกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับ ท่านทานกาแฟตัวนี้แล้ว รสชาติแห่งความ รู้สึกอยากอยากทานกาแฟนั้นหายไปเพราะท่านได้ทานกาแฟไปแล้ว และก็ความอร่อยยังคงเดิม ความขม สกัดออกไปแล้วครับไม่มีครับอร่อยกลมกล่อมทานทุกเช้าได้เลยสำหรับใครที่รักสุขภาพนะครับ บางท่านบางคนนะครับไม่ไม่สะดวกที่จะทานกาแฟที่ผสมไขมันทรานหรือกาแฟทั่วๆไปนะครับ สำหรับใครอยากทราบว่าไขมันทรานอันตรายยังไงก็ให้บุตรหลานหรือว่าพิมพ์เข้าไปว่าไขมันทรานนะครับ อตอนนี้ก็ คนก็เริ่มหลีกเลี่ยงการทานไขมันทรานกันแล้วนะครับก็ ก็กาแฟเพื่อสุขภาพอื่นก็ท่านก็ทานได้นะครับแต่ว่า กาแฟที่มีผสมครีมเทียมซึ่ง บางครั้งครีมเทียมก็ทำจากไขมันทรานก็เขาก็จะหลีกเลี่ยงทานกันนะครับ Royal Crown Coffee นะครับไม่มีทั้งไขมันทราน และไม่มีทั้งครีมเทียมนะครับมีแต่กาแฟ ความ คุณสมบัติ ความเป็นสมุนไพรของกาแฟความกระตุ้นของร่างกายของกาแฟยังอยู่ครบนะครับสกัดออกแต่รสขมรสไม่ขมมีความหอมของ กาแฟคั่ว หอมๆนะครับแล้วก็ไม่ขมนะครับทานได้เลยนะครับวันละไม่เกินสองซองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามคลิปจนจบนะครับ ติดตาม ติดต่อมาเลยนะครับถ้าท่านต้องการครับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ